ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะ คำนวณ นะคะคำนวณรอบอก นะคะ หลังจากที่คำนวณได้แล้วเนี่ยเราจะได้ห่วงที่เราจะใช้ถักใต้รักแร้ แต่ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อใต้รักแร้ เราจะมาถักดันคอด้านหลังสูงขึ้นมา1ลาย อันนี้เป็นคอด้านหลังที่สูงขึ้นมา ด้านข้างจะเป็นลูกโซ่นะคะ หน้าตาจะเป็นชิ้นงานแบบนี้ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้เป็นเสื้อรหัส MF173 เสื้อนิตติ้งถักจากคอแยกสี่มุมผสมลายนะคะ EP นี้จะเป็น EP 4 ข้อมูลใน EP 4 นะ เราจะมาคำนวณอก เพื่อจะหาห่วงตรงที่เราจะเพิ่มใต้รักแร้ แล้วเราจะถักดันคอด้านหลังให้สูงกว่าคอข้างหน้า1ลายนะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องทำ เรานับห่วงออกมาค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้านะ ด้านหน้าที่เราถักลายตรงนี้มันจะถูกปัดไปเป็นแขน ด้านหน้าที่เราขยายออกมาจากเดิมที่มีอยู่ทั้งหมดตรงนี้ 21 ห่วง ตอนนี้มันขยายออกมาแบบนี้นะคะ นับจำนวนห่วงตรงที่ต่อจาก marker ตัวนี้ มาหา marker สีเหลืองนะคะ ได้เท่าไหร่จดไว้ แล้วมาดูด้านหลัง ด้านหลังนะคะ เราจะปัดตัวที่เป็นรักแร้นลาย รักแร้นลายตัวที่2ห่วงตัวนี้นะคะ ปัดไปอยู่กับแขน เหมือนกันฝั่งด้านนี้ก็จะปัดไปอยู่กับแขน เพราะฉะนั้นเราเลื่อน marker ลงมา อยู่ตรงนี้ นับห่วงก่อนที่จะถึง marker จนถึงห่วงตรงนี้ นับได้เท่าไหร่จดไว้ค่ะ ลายที่เราใช้ถัก ตรงด้านหลังแล้วก็ตรงที่เป็นเส้นทะแยงแขนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ถักทั้งหมด6ลาย เริ่มตั้งแต่จุดแรกจนถึงข้างบนเนี่ย ถักถึงแถวที่59แถวที่59เป็นแถวที่ถักลายนะคะ มันจะเริ่มจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ แล้วเดี๋ยวตอนที่เราถักย้อนกลับ นะคะ ถักย้อนกลับมันจะไม่มีลาย ลายที่ถักถ้าด้านนี้เป็น knit ฝั่งตรงข้ามจะเป็น purl นะคะ แล้วก็ลายตรงที่เราถักตรงนี้ให้ระวังตรงช่วงที่เป็นลาย purl มันจะมีอยู่3จุดก็คือจุดที่1จุดที่14แล้วก็จุดที่27ตรงที่เรา mark ไว้ตรงนี้ค่ะ ตรง marker นี้นะ ก่อนถึง marker ดำ2อันจะเป็นลาย purl เพราะฉะนั้นฝั่งด้านผิดจะเป็นลาย knit แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางมันเป็นลาย purl ด้านนี้จะเป็น knit ที่เหลือจะกลับด้านกลายเป็นลาย purl หมด นับห่วงด้านหลังนะคะ นับห่วงด้านหลังพี่เมย์นับได้99นะคะ นับด้านหน้าได้78อันนี้เป็นสูตรคำนวณ แรงมือที่ใช้ในการคำนวณคือ 2.4 เราหารอบอกที่เราจะถักออกมาก่อนค่ะรอบอกที่จะถักคือ 87 คูณด้วย 2.4 มันจะต้องได้ 208 ห่วงนะคะก็คือ 104 บวก 104 นับห่วงด้านหน้าได้ 78 นับห่วงด้านหลังได้ 99 รวมจำนวนห่วง 177 เอา 208 ตั้งลบด้วย 177 ได้ 31 หารด้วย 2 มันจะได้ 15 นะคะ 15.5 พี่เมย์ปัดเป็น 16 อันนี้คือไม่เผื่อ นะคะถ้าเรามีการเพิ่มห่วงตรงใต้รักแร้ทั้งหมด 16 ห่วงเราจะได้รอบอก 87 พอดีเสื้อตัวนี้มันยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นพี่เมย์ไม่เผื่อนะคะจะ ต่อเข้าไป 16 ห่วงพอดีถ้ารอบอกคุณใหญ่กว่าก็สามารถเพิ่มห่วงตรงใต้รักแร้ได้ทำได้ 2 วิธีก็คือเพิ่มห่วงตรงใต้รักแร้หรือถักขยายลายต่อนะคะ เราค่อยเชื่อมตรงใต้รักแร้จำนวนห่วงจะน้อยลงนะคะตรงนี้เราสามารถคำนวณได้ เราจะถักดันเฉพาะด้านหลังนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมด ที่เป็นแขนกับด้านหน้าไม่ถักไปนะคะถักมา จนถึงจุดสีส้มแล้วถักวนกลับ1ช่วงลายนะคะ1ช่วงลายมันจะมีทั้งหมด10แถว เริ่มดูตามผังลายได้เลยค่ะ อันนี้เราถักถึงแถวที่59ที่เราบอกว่าต้องทำตารางแล้วขีดไปจะได้ไม่หลงนะคะ59แถวที่60เห็นไหมคะมันจะเป็นลายนิด ลายนิดกับลายเพอแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแถวที่1แถวที่1แถวที่3 5 7แล้วก็9จะเป็นด้านถูกส่วนอันอื่นจะเป็นด้านผิดนะคะ วนกลับมาเป็นด้านผิด ใช้แม่นิดอันเดิมนะคะถักย้อนกลับ เพื่อดันให้คอด้านหลังมันสูงกว่าคอข้างหน้าลายถักตามลายเดิม สิ่งที่จะต้องเปลี่ยน เพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือ ห่วงสุดท้ายขวามือสุดเราจะไม่ถักเราจะสลิปนะคะ สลิปก็คือแทงแบบนี้ แล้วถักต่อ ห่วงด้านนี้เป็นด้านเพอห่วงสุดท้ายซ้ายสุดของด้านเพอถักนิดนะคะ ซ้ายสุดต้องถักนิดเสมอแล้วห่วงขวาสุดใช้สลิป ตรงไหนที่เป็นนิดเราถักเพอ ตรงไหนที่เป็นเพอ เราถักนิด อันนี้เราก็ถักด้วยลายเพอนะคะย้อนกลับมา เดี๋ยวมาดูตรงช่วงที่เป็นลาย27ลายตรงนี้เนี่ยจะถักให้ดูค่ะอันนี้มันถักเพอปกตินะ มาดูช่วงที่ลาย27ห่วงตรงนี้นะ เราเลื่อน marker นะคะ พอเลื่อน marker เสร็จด้านฝั่งทางด้านโชว์งานมันเป็นลายเพอฝั่งด้านนี้จะเป็นลาย knit แล้วอันอื่นถักเพอ อันนี้เป็นแถวคั่นลายนะคะมันจะถักสลับด้านนะ พี่เมย์จะถักให้ดูแถวที่1นะคะแล้วที่เหลือก็เราจะถักตามผังลายได้ ถักมาถึงขนาดนี้เราก็น่าจะอ่านได้แล้วนะคะ ตรงขั้นกลางจะเป็นลาย knit นะคะ ฝั่งด้านโน้นจะเป็นลาย purl ตรงนี้จบด้วยลาย knit แล้วเราก็เลื่อน marker นะคะ เลื่อน marker เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลาย purl ห่วงสุดท้ายของลาย purl เราจะถัก knit แล้วถักวนกลับ เดี๋ยวถักลาย knit ให้ดู ทั้งด้าน knit แล้วก็ด้าน purl นะคะ ห่วงสุดท้ายซ้ายมือก่อนที่เราจะวนกลับ เราต้องถัก knit พอเราถัก knit เสร็จแล้วนะคะ เราถักวนกลับ นี่นะคะ ถัก knit แล้วถักวนกลับ ไอ้สองห่วงตัวนี้เป็นสองห่วงที่เราใช้ถักลักแล่นนะ พอวนกลับมาดูด้านถูก เราจะเห็นเป็นงานแบบนี้ ตอนนี้เราก็จะถักวนกลับนะคะ โดยที่ให้ด้านข้างตรงนี้เราจะสลิปโดยที่เราไม่ถัก ทีนี้ทางด้านนี้มันเป็นด้าน knit เวลาสลิปสลิปแบบนี้ ถ้าเป็นด้าน purl เวลาสลิปสลิปแทงแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ด้าน knit นะคะ ห่วงแรกไม่ถัก slip knit แล้วเราก็ถักลาย knit แล้วเราก็จะไปถึงลายที่มันเป็น ลายด้านหลังอะค่ะ ลายด้านหลังเราก็จะถักลายตามผัง 13579 จะเป็นแถวเลขคี่ จะต้องถักเป็นด้านโชว์งานนะคะ อย่าสลับด้านนะ เราจะถัก1ช่วงลายค่ะ ถักถึงแถวที่9นะคะ อันนี้ก็เป็นลายนิดธรรมดา เดี๋ยวจะเริ่มแถวที่1ให้ดู เลื่อนห่วงนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มถักลายแถวที่1ลาย purl ต่อไป knit 8 2 3 4 5 6 7 แล้วก็8เริ่มถักลาย ฝั่งนี้รวบ3 K3 together yarn over knit ถ้าตรง purl yarn over เราก็ต้องหมุน ลายถักจะเหมือนกับตอนที่เราถักปกติเลยเพียงแค่ว่ามันกลับด้าน สลับไปสลับมา yarn over slip yarn over ไอเนี้ยนะคะ slip one knit two pass over แล้วตรงนี้ก็ถัก knit 8ตัว หลักสุดท้ายจะเป็นอะไร purl แล้วเราก็เลื่อน marker ต่อไปก็ถักลาย knit ถักแบบนี้ ถักมาจนถึงตรงนี้ห่วงสุดท้าย แล้วเราก็ถักวนกลับลาย purl ถักเหมือนเดิม เราจะถักตามผังนี้ไปนะคะ ถักเหมือนเดิมนะ แถวที่1ทีนี้เราตอนเราถักวนกลับก็ให้ระวัง purl 3จุดนี้นะคะ แล้วเราก็ถักแถวที่3แถวที่3ตรงนี้ก็จะเป็น6ตัว เราก็ถักเหมือนเดิม4 2ถักขึ้นมาถึงแถวนี้ค่ะ ลาย knit นะคะ ตอนที่เราถักวนกลับนะ ตรงเนี้ยถ้าจะทำให้มันเป็นลูกโซ่ เราต้องแทงทางนี้นะคะ แทงด้านนี้ แทงเหมือนเราถักขึ้นมาแบบนี้ แล้วปัดลงไป มันถึงจะเป็นการสลิป แทงเหมือนเราจะถัก purl ค่ะ แล้วเราก็ถัก knit ได้เลย แล้วลายด้านข้างมันก็จะเป็นลูกโซ่ ที่มันเป็นลูกโซ่เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราเก็บห่วงอะค่ะ เราจะเก็บเฉพาะตรงที่มันเป็นลูกโซ่ตรงเนี้ย มันจะดูง่าย ใครจะไม่ทำเป็นลูกโซ่ก็ได้นะคะ แต่ของพี่เมย์ทำเป็นลูกโซ่เพื่อให้ตอนที่เก็บห่วงแขนมันเก็บง่าย แถวที่9นะคะของลาย เลื่อน marker ถักลาย purl แล้วตรงนี้ก็ K3 together ถักลาย knit 4ตัว Yarn over knit yarn over knit 4 purl knit 4ตัว Yarn over knit yarn over แล้วก็ knit 4ตัว Slip one knit two pass over ตรงนี้ก็เป็นลาย purl เราจะถักดันคอด้านหลังนะคะ ถึงแถวที่9ตอนนี้เราก็จะถักไปถึงแขน แล้ว EP ต่อไปนะคะ เราก็จะมา พักห่วงแขนเพิ่มใต้รักแร้แล้วก็ถักตัวเสื้อค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมด พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอคำอธิบายจะโชว์ออกมา ถ้าต้องการดูคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ต้องการรอเวลาที่จะมีการโพสต์ต่อสาธารณะ แนะนำให้คุณสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade นะคะ เดือนละ 50 บาทสนับสนุนพี่เมย์ค่ะ แล้วคุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอที่อยู่ในคลัง ที่รอโพสต์กับสาธารณะก่อนใครนะคะ คลิปพี่เมย์จะทำเป็นล่วงหน้านะคะ แล้วก็กำหนดการโพสต์ให้สาธารณะชม ทุกวันนะคะ เวลา 16 นาฬิกาค่ะ ใต้คลิปนี้ก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ